น์แล้วนะครับ ในโครงการเมืองปันสุขเนี่ยเราชวนทุกท่านเนี่ยครับเข้ามาสร้างรายได้ เข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายเอาสินค้าเข้ามาขาย ในโครงการเมืองปันสุขนะครับ ท่านมีรายได้จากในโครงการนี้ ท่านมีรายได้จากในโครงการนี้เนี่ยครับ ในโครงการนี้เขามีการจัดตั้งสหกรณ์เขาเรียกว่ากลุ่มเครดิตยูเนียนครอบครัวซิมปันสุขนะฮะ มีการจัดตั้งสหกรณ์นะครับ วันนี้ครับเรามีรายได้เราสามารถมาซื้อหุ้นสหกรณ์ครอบครัวซิมปันสุขได้นะครับนะฮะหุ้นสหกรณ์เนี่ยหุ้นละสิบบาทเองนะหุ้นละสิบบาท ท่านสามารถซื้อเป็นเหมือนกับเป็นเงินเงินออมอะฮะฝากประจำกับหุ้นสหกรณ์ได้นะเหมือนกับอย่างครูเขาก็จะมีสหกรณ์ออมทรัพย์ครูใช่ไหมฮะตำรวจทหารข้าราชการเขาก็จะมีสหกรณ์สำหรับคนที่เป็นข้าราชการอยู่แล้วเนี่ยไม่เป็นไร แต่สำหรับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือคนธรรมดาที่แบบไม่ได้มีสวัสดิการไม่ได้มีสหกรณ์นะครับ เราสมัครเข้ามาหาเงินในโครงการเมืองปันสุขเนาะเรามีรายได้เราสามารถแบ่งมาซื้อหุ้นก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเดือนละร้อยหุ้นนะครับ เดือนละร้อยหุ้นก็เดือนละเอ่อเดือนละสิบหุ้นก็เดือนละร้อยเดือนละร้อยหุ้นก็เดือนละพันเนี่ยซื้อได้ แล้วในใครที่เข้ามาเป็นสมาชิกสหกรณ์นะครับนะทุกๆปีเนี่ยเขาจะมีการปันผลนะจะมีการปันผลวันนี้ไม่ได้ชวนทุกท่านไปเทรดไม่ใช่ว่าเทรดไม่ดีนะฮะไม่ใช่ชวนเป็นต้นไปลงทุนเงินดิจิตอลไม่ใช่ว่ามันไม่ดีครับเพียงแต่ว่าอันเนี้ยจะไม่มีความเสี่ยงนะครับสหกรณ์นี้มันเป็นสหกรณ์ที่ถูกจัดตั้งนะครับมีคณะกรรมการสหกรณ์เข้ามาตรวจสอบนะครับมีใบอนุญาตเรียบร้อยสามารถซื้อหุ้นสหกรณ์ได้แล้วก็ทุกๆปีก็คือรับเงินปันผลที่มากกว่า มากกว่าการการฝากธนาคารทั่วๆไปแล้วคนที่เข้ามาเป็นดีลเลอร์นะครับในโครงการเมืองปันสุขที่เป็นสมาชิกสหกรณ์นะครับ ถ้าวันนี้ครับเราฉุกเฉินนะฮะเราฉุกเฉินรถเสียนะครับนะฮะ ลูกเปิดเทอมคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ค่อยสบายต้องพาท่านไปหาหมอแล้วมันฉุกเฉินเนี่ยในโครงการเมืองปันสุขเนี่ยใครที่เป็นสมาชิกสหกรณ์นะครับ สามารถที่ทำเรื่องกู้ได้ด้วย ดีไหมใครว่าดีกดเก้าเข้ามาหน่อยสำหรับท่านที่เป็นข้าราชการอยู่แล้วอาจจะไม่เป็นไรนะครับแต่สำหรับคนธรรมดาธรรมดาทั่วไปที่เราไม่มีสวัสดิการแบบนี้การสมัครเข้าไปเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วมันมีสวัสดิการสวัสดิการแบบนี้ให้เนี่ยใครว่าดีกดเก้าให้หน่อยครับใคร